ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
ผมเฮาอยู่กับ
ะ
ครับ สวัสดีครับ
รายการมามาแล้ว Channel ครับเมื่อนี้เฮาอยู่อ้อมกอดแห่งทุ่งนาจอนนี่มือปราบครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดี
นี่ครับ
สวัสดี
ครับ
ผมไอไส้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อยู่กับท่านผอ
มือปราบอะไรคะ
มือแบบจอนนี่ครับ
มือปราบ ปราบทุกอย่างครับผม
เออ
ปราบหนี้นอกระบบ
ปราบ ปราบทุกอย่างครับผม
ปราบ ความยาเสพติดปราบความจน
ปราบสิ่งที่ผิดกฎหมาย
อ่า
ครับ
ปราบความจนด้วย
อ่า
ตำนานที่ยังมีลมหายใจครับผมปั้นดินให้เป็นดาวลากายังเป็นที่ตอนนี้ครับผมกันโบยูครับผมจะเข้าสู่
4 ล้านวิว
4 ล้านวิวครับมีโอกาสพี่น้องไปต้องไปฟังครับผม featuring ของเนี่ยไอวุฒิกาลสินธุ์ครับลามิน
ก็ ต้นแก้ว
แน่ครับผม
เพลงดังเพลงดัง
ท่านผอ อันนี้คือ บุคคล
ต้นแบบ
ต้นแบบในตำนานแล้วก็เป็นผมมักคำคมหนึ่งของไอ
อ่า
ที่บอกว่า ถ้า
สร้างประโยชน์บ่ได้
ทางประโยชน์ไม่ได้
ก็จะสร้างปัญหาก็พอ
<laughs> นี่ครับผม
โอ้โหสุดยอดค่ะกดไลค์รัวๆค่ะ
นี่ ครับผมนี่ครับท่านผอครับ
อ่า
เฮาอยู่ที่ทุ่งนาจอนี่มือปราบแล้ว อยากให้ไอ้ ทุกคนสงสัยว่า นะครับ มันคืออีหยังที่เฮาอยู่นี่ครับมันคืออีหยังเกิดแรงบันดาลใจแนวใดมาจังใดครับ
เดินมาพี่ยังรู้สึกอลังการมากเลยค่ะ
คือขออนุญาตนำเรียน ทุกท่านที่ชมคลิปนะฮะ จริงๆแล้วทุ่งนาของผมเนี่ยมันเกิดจากความ คิดอยู่หนึ่งอย่างว่า ผมคิดว่าผมอยากจะทำให้บ้านเกิดแผ่นดินบ้านเกิดของผมมีชื่อเสียงโด่งดัง เหมือนตัวเช่นผมเพราะโลกทุกวันนี้มันเป็นโลกยุค 4G โลกของยุคโซเชียล ซึ่งผมมีผู้ติดตามหลายสิบล้านคนทั่วประเทศไทยก็มีผู้ติดตามมีชื่อเสียง
100 ล้านซะ
น้อยไปนะ
ก็คือก็เลยอยากจะทำให้แผ่นดินที่เราเกิดมาจังหวัดอุบลราชธานีให้คนรู้จักทั่วโลก
ไม่สมศักดิ์เลย
ผมก็เลยเลือกที่จะ ออกแบบงานที่แบบว่ามันมีความ unseen ความ unique ก็คือความแตกต่าง ซึ่งไม่เหมือนใครในประเทศนี้
ค่ะ
คือถ้าผมจะทำด้วยเหล็กหรือสันไทยหรือปูนไปดูที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนี้ จะไปดูเชียงใหม่ดูภูเก็ตดูอุบลดูพิษณุโลก หรือดูกรุงเทพมีเยอะแยะมากมาย แต่ด้วยทุ่งนาของจังหวัดอุบลราชธานีผมต้องนำเรียนท่านสองท่านนะครับว่าสภาพภูมิศาสตร์ของจังหวัดอุบลเป็นทุ่งหญ้าสวรรณา ความงดงามของมันคือมันจะมีทั้งป่ากุงต้นกุงกกซาดกกแกกกวากกแต้อยู่ในท่ามกลางท้องทุ่งนาแล้วและที่สำคัญมันสัมผัสกับบรรยากาศท้องทุ่งนานะฮะท้องทุ่งนาที่อุบลราชธานีนี่
อันนี้คือที่ค่ะ
<laughs> ตำบล
โอ้โหที่นี่อำเภอพิบูลครับทุ่งนามือปราบอยู่บ้านนาแกตำบลละเวนะครับสำหรับท่านที่จะมานะฮะเข้า
นี่ครับ
Google Map search เลยทุ่งนาไอ้จอนนี่ คันซีรีส์บอตอบบอกไอ้สิประกอบเน็กมัน
<laughs> อ้าวครับผมท่านผอไม้ของไอ้ไส้นี่
เนี่ย
ตัดมาจากไหน
ไม้นี่เป็นไม้ที่มาจากจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดลำพูนจังหวัดน่านและจังหวัดอุบลนะครับ
ไม้ไผ่เนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับ
ที่เห็นนี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ที่เห็นทั่วๆไป
ทำไมถึงจะต้องไปเอาที่อื่นคะพี่จอนนี่
ก็เพราะว่าอุบลมันไม่มีไม้ใหญ่แบบนี้นะฮะ
อ๋อ
ต้องแช่น้ำยาผ่านสับฟากซางป่ามันต้องเอามาจากเพชรบูรณ์
เพราะว่าหนึ่งท่านจะต้องคงทนด้วยแล้วก็การ
ใช่
เขาเรียกอะไรมอดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่กันมอดกันปวก
หลายคนเขาเกิดความสงสัย
แมน
นี่ ทุ่งนาเฮาแล้วยังมี ปูญาเฮาจังไดครับ
แมนปู่ย่า
ครับ
ไอ้นับถือตัวแล้วก็อย่างปู่ย่าเป็นคนนิมิตให้ผมได้มาอยู่ผืนดินแผ่นผืนนี้ นะครับ
บ่แม่นว่าเราสร้างซื่อๆเด้ครับเพิ่นว่าเพิ่นไปที่ปูญามาซอยเหลือเพิ่นบอกเพิ่นมาอยู่แม่นบ่อ้าย
ครับแมน แมน แมน
มาอยู่ใกล้หลวงปู่เฮานำ
ครับ คืออย่างที่บอกอุบลบ้านผมเนี่ยนะพี่มันมีสถานที่ท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เยอะแยะมากมาย
โดย
ค่ะอันนี้
สถานที่ท่องเที่ยว
ยอมรับค่ะท่าน
สถานที่ท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม ที่สวยงามมากมายวัดวาอาราม
ค่ะ
และที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวที่มนุษย์สร้างขึ้น ผมถึงอยากจะนำเรียนไปถึงผู้ประกอบการหรือนักลงทุนหลายๆท่านหรือชาวจังหวัดอุบลมีโอกาสสร้างขึ้นมาได้ที่ท่องเที่ยวสวยๆมันจะสร้างมูลค่าหลักเศรษฐศาสตร์สร้างงานสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนคนในตำบลคนในอำเภอคนในจังหวัด
คือ
คนอย่างของผมเนี่ยผมดูดคนเข้ามาในเมืองอุบลเยอะ รถทัวร์วันละเป็น10รถตู้วันละเป็นร้อย เขาไม่ได้มาแค่ผมเขาก็ต้องไปเที่ยวอีกที่อื่นมากมาย
ครับ
แนวคิดของพี่จอนนี่คือไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง
ถูกต้องมี FC นะครับทักมาหาพี่นะ
ได้ว่าไง
พี่คะว่าหนูเอาหนังควายจีไปใส่ตู้ไมโครเวฟในคอนโดทำไมมันไงกุ้มยังเลย
ครับครับ
คิ้วแล้วน้องลา
<laughs> ทำมานี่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 กาแฟนะครับผมกาแฟครับ
แม่
ค่ะนี่ค่ะ
ผมนอกจากนั้นแล่นมาครับมาไทยกับห้างนกวะอันนั้นนี่ยังก็
กาแฟจอนนี่
โนครับ
เขาว่าห้างนกวะ
ครับก็เฮ็ดไปนั่นแหละครับ
เออ ครับ
ผมคนมักม่วน
อืม
ไม่เคยสร้างปัญหาให้ใครและที่สำคัญผมสร้างประโยชน์ได้
ครับ
ปัจจุ
แสดงว่า
บันยังจับโจรด้วยเมื่อวันก่อนก็เพิ่งไปจับโจรมา
อ่า
วัน
งานประจำพี่จอนนี่ก็ทำอยู่
ผมยังรับราชการครับผมเป็นตำรวจจับโจร
อ๋อค่ะ
มาทั้งชีวิตครับเป็นมือปราบเดี๋ยวรางวัลมือปราบครับ
ค่ะค่ะ หลักแนวคิดของพี่จอนนี่ก็คือรักในสิ่งที่ทำแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรักใช่ไหมคะมันก็เลยได้สิ่งที่ดีเกิดขึ้นมาเพื่อ
ครับ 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 ไม่ผมคิดอยู่อย่างเดียวตราบใดที่ผมคิดดีกับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ
ค่ะ
เทวดาเขาเลยสนับสนุนผม
สาธุ
ผมไม่เคยคิดจะเล่นการเมืองนะครับขันล่าออกจากตำรวจกับสีนอนเว้นอย่างเดียว
เออ
แต่ผมบอกเลยว่าหัวผมนี่ของแท้ใจผม
เออ
ค่ะ
กล้าเด็ดเดียวใจบ่ถึงเพิงบ่ได้ดอกแต่ของแท้
ค่ะก็ถือว่าเป็น
ครับพี่
บุคคลในตำนานแล้วก็บุคคลต้นแบบ
ครับ
จริงๆต้องติดตามเหมือนน้องเขาติดตามพี่จะรู้ว่าของจริงหรือของ
คนหนึ่งเนาะ ค่ะ
ต้องติดตามครับท่านผอ
ปลอมมันเป็นยังไง
เดี๋ยวจะต้องมาเป็น FC แล้วค่ะ
เฟซครับผม FC ครับผมตะลึงกรุงจอห์นนี่มือปราบ
ผมเป็นคนตรงๆพี่อย่างนี้แหละตามสไตล์นะครับคน
เดี๋ยวจะมาขอเป็น FC คนหนึ่งนะคะ
ได้ครับผมจะติดตามได้นะครับผม
เฮฮาบ้าบอคอแตกมีค่ายเพลงด้วยนะฮะ
ขอ เพลงเอาฝากแน่ครับไอ้เอาเพลงเอาจัดไป
จอห์นนี่มิวสิกนะฮะจอห์นนี่มิวสิกอะไรนะ
จัดใต้เพลงเอา
ฝากด้วยครับจอห์นนี่มิวสิกนะฮะก็เป็นค่ายที่กำลังมาแรงตอนนี้12วันทะยานสู่4ล้านวิวเพลงกั้นมาอยู่2ในมาแรง
ไปเด็ก
YouTube ประเทศไทยนะฮะ
ๆครับผมให้ได้
ครับ
พี่แต่งเองเหรอคะ
100 ล้านนะครับผม
เปล่าครับไม่เป็นการทำงานขึ้นมาผลิตการเป็นการผลิตงานครับ
ครับผมขอให้นะครับผมกิจการไอ้ไส้เนาะจะเลื่อนรุ่งเรื่องนะครับผม
ครับแล้วก็ขอให้ทางสองและก็ทีมงานทุกคนนะครับและชมคลิปนะครับพบแต่ความสุขความเจริญนะครับผมก็คนแนวนี้นะครับ โมมากกันแล้ว <laughs> จวดอย่างเดียวครับซาดาผมนี่นะครับซานิจวดอย่างเดียวครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ครับสวัสดีคร
สวัสดี
ั
ขอบคุณพี่
ครับ
บผมขอบคุณ
จอนนี่ค่ะเจ้าของ
ครับ
ไอ้ไส้เด้ออครับ
สถาน
จวดครับจวด
เจ้าของแนวคิดดีๆ
โอเคครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ